คือคุณแม่สอนไว้นะคะ ว่าผู้หญิงกินเหล้าเมายามันดูไม่ดีอะค่ะ มันจะดูไม่งาม
โอ้หนูจ๋าถือซะว่าเป็นวันครอบครัวแล้วกัน ดื่มเพื่อสังคมในครอบครัวเราก็แล้วกันนะ
ค่ะ
ครับนิดนึงนิดนึง
นิดนึงก็พอ จะได้แก้มแดงๆใสๆน่ารักน่ารัก
แล้วบอกความรู้สึกด้วยลูก
ขมมากเลยอะค่ะ ร้อนคอด้วยอะค่ะ
พอแล้วนะ
อาหารอยู่ไหน
อยู่ข้างนอก
เฮ้ยไปช่วยผม
ชาติชายไป ลูกเกด ลูกเกดมาส่งแล้ว
โอ้ยมันจะมาได้
อะไรวะ เอามาแค่นี้เองเหรอ
อะไรนะครับ
นี่คืออาหารมาแล้วเหรอคะ
ใช่ฮะครบหมดแล้วครับเนี่ยเจนนี่จ๋า
ไหนบอกว่าบ้านมึงรวยไง
เอาก็
อีแก่มึงออกไปเอาตั้งสองสามรอบ มึงได้แค่นี้เหรอวะ
หนูว่าใครคะ
เจนิส
ว่ามึงนั่นแหละค่ะ
เจนิสเจนิสเจนิส
แก่แล้วยังหูตึงอีกอะไร
เจนิสฟังนะคะ แม่ของพี่ตั๊กเอง
ก็แม่มึงมันไม่ใช่แม่กูแม่